นี่ถ้ากูเป็นคนดับนะกูดึงออฟเลนมาอยู่ด้วยกันสี่คนน่ะแล hm ้วก็อยากเห็นความพินาศอ่ะอีเตยนี่มาเตยฮะอีเตยอีเตยทำไมเอ้ยฝากกดไลค์ด้วยนะแชทขอร้องไอ้เชี่ยต้องกินต้องใช้จริงว่ะช่วงนี้ตีตีเอาเอ็มว่างยังไม่ได้ออนเอาเองครับตอนนี้ต้องถามพป่นนท์ไอเชี่ยมึงเลือกตัวลหรเอ้ยมันเนิร์ฟอะไรบ้างวะไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ได้ดูเลยวะเล่นมาสักรอบไม่ไหวไม่ได้เล่นนาน วะเฮียนี่ <To me. S 1> เจอเลนอะไรกูรัสอยู่บ่กวะเฮียนี่แม่ง <Yeah. S 1> แรกให้กูสุดจริงวะติดต้นไม้ดิเพื่อน <out>. <laughs>

แล้วแม่งไม่มีมานาแม่งไม่กดไม่พูดไอเหียคตรเฮียเลยโงมาก เอ,อวีเวอร์มันแบบว่ามันอัก e s s มากเลยนะเว้มเยมา่อก่อนกนะูเคยยิงเลนเข้มกว่า,านี้มันเ้ืาองแบบอ่ะการยิงอะใครก็สู้เขามไม่ได้สู้กวกบุฟเฟ่ใ,ใครมัว่ว มอบเด้งแฝดนีโคตรหนุ่มมอบมันก็หนุ่มของมันมาตั้งนานแล้วนะเจอกระไดพิธีคือ,พอรพแต่กับตัแรงจัดแต่พอหลังเจอกืนแมงรีวิไม่มีอะไรเกิดแปกปโอ้ goodbye เอาไปหนึ่งร้อยบาทเอาไปหนึ่งร้อยบาทมาเช็คยอด ตอนนี้ก็เข้มครับไม่ใช่การยืนเลนนะอ่า so hot bro ไอ้สุสตาแปดนี้แม่งโคตรน่าลำคาญเลยนะเว้ยโอ้พี่เต้ไอ้เฮีย

ลืมไปเลยว่ามาคือซิกเนเจอร์ฮีโร่ของพี่เต้ยนึกว่าเอลซีโอ้ติงงย้มติงฮีโร่ไม่ไหวแล้วครับนนั่ไง ต้องวางไงวะเขี้ยะเอาสัตว์โอ้ยนายอาพีไปเสติลรู้สิวะไหวเหรอวะก็ไม่ไหวโลละ

Bottom tower has fallen. One in a series, I dare say. With divine grace. You go, tower not Pinocchio, bro. Just go hit hit, uh, just go, hit, hit, Just go, death, death. หอกแทกตียังไม่มีมุมปลาอารีน่าแมา็กอิดแคนมันขึ้นยากมาันขึ้นยากโอ้ยล้ว ไหวเหรอวะไอ้เฮียโบนาสขอบคุณมากครับทำไมกูรู้สึกว่ามันมันฝืนจังวะมันยากยากตรงกูเนี่ยไหวเนี่ย มีคูทำเหตุอยู่คนเดียวไอ้เนี่ยตรงนี้เนี่ยสกิลแม่งซ์ซูเปอร์โซล่ากินมือพอตามแล้วปะ Enemy's middle tower has fallen. Very nice. Virus structures are fortified. <laughs> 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 Your bottom <laughs> tower is under attack. You guys see? มึงเข้าใจกับว่าฝืนบอกวะคือมึงมึงรอของอีกนิดนึงอ่ะอันนี้มันไม่มีไปกิ้งมาไม่มีอะไรเลยเนี่ยเข้าไปเหมือนมึงเอาหน้าไปแบบเอาหน้าไปแบบให้เขาเตะฮีโร่แม่งโคตรกันบ้านเลยศาสตร์ฝืนชิบหายเดี๋ยวมันก็เบมกันเดงเล้าตรงเนี้ย บีเคบีแล้วมึงเอาบีเคบีไปให้แม่งเองอะ่ะ <Right. S 1> กูก็ไม่รู้ว่าทำไงจริงจริงมึงเล่นรอของอ,ะอ่ะยังไงปักก็โดนกูแค่กูมีเฮดแค่ชิ้นเดียวก็จบแล้วจะฝืนทำไมไม่รู้โอ้ฮีกิฟอาร์พีมขึ้นบ้านแล้วเฟลแม่งแย่ชิบหายอะ่ะบอกเลยรู้ทุกอย่างว่ากูต้องทำยังไงกูต้องซื้ออะไรอะ่ะ oh <my. S 1> แต่ตัวเองไปตายเแม่รู้หมดใครตัวไหนเล่ยนยังไงย้อนแย้งไอ้พวกนี้เนี่ย <laughs> yeah, now. It matters not to me. Don't push me. We're in Almost. That's the right of it. I go to to Just go. trust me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  just go just go come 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 everybody e v e r y อ่าเมื่อ everybody pack 10 s e c กูเข้าไปปาหอกมันกด BKB ทันอันตีสกีเวอร์กูเข้าไปกูแพ้ไอ้เฮียมึงเล่นจังหวะเก่งขนาดนั้นมึงไม่เล่ตัวซ้ำจังหวะไว้สัสเล่นหนาเหนือตัวขี้ควายเฮีย เห็นไหมตีไอ้เหี้ยแม่งง่ายมากมั้งไอ้เหี้ยแม่งเดินมาตีคลิปอย่างนั้นมันคงไม่รู้หรอกว่ากูจะเข้าไปป้าหอกโัไอ้เซฟไอ้เซฟไอ้ก็เซฟคุณ trust me bro I got skelter bro ตามที่กูคิดเป๊ะบิงเข้าไปแม่งกด b ีกเพราะว่ากูปาหอกไม่ทันแม่งกด b k b อยู่แล้วเว้ยกดมันไม่ได้มีโมชั่นนี้แต่หอกมันต้องลกแข็งนีนี no reflection on you, you understand? i mean, here, good hour with that. it's too good to be true. the enemy's middle barracks has fallen. bro, you got it, guys. go. my god. bless you. they go away back. we go, we go. We go, we go. <imitation sounds>

What are you doing here? Oh, my God. Excuse me, but your bottom tower is under attack. So bottom, please answer. Right, Hello. How are you? Your bottom tower is under attack. Trust me, I can save you, motherfucker. Three of them are dead. Your bottom tower is under attack. Does this happen a lot? แมนดิเจสเซแมนคุณเก่งไรแฟดเร่งด่ากันแล้ววะถ้าจะได้ให้กูแบบเข้าไปป่าหอกล่างไอ้ที่ยงนั้นอ่ะไอ้เยี่ยงสุดต้องดิมบัตทิ้งไปก่อนไปในจังหวะที่กูกำลังจะเข้าพอดีอันนั้นน่ะได้ แต่มันยากไงเด็จับเล็ง just go top just go top my friend อยู่ไหนนี่แกกําล go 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 bit go bit go bit go just go I'm here motherfucker go เมื่อหมอกับทหารไม่ลงรอยกันในที่่ะ

มาเปิกก็สวยธรรมดาครับอันนี้คือเรื่องปกติเลย<ห>อดีตเอ้าว่ารับสมุกยี่กูรับราคาเท่าไหร่ไวน้นอนมื่นหรือสอ,องมืน่นแล้ววะสองมืน่นสองมืน่นสองมื่นสองมื่นหรือเดี๋ยวพูดราคาไปตรง